สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะพามาชมบอนสีสองรายชื่อนะคะ ที่มีความใกล้เคียงกันจนบางทีบางท่านอาจจะแยกไม่ออกเนาะ อ่าตัวนี้นะคะ เรียกว่าเจ้ากรุงไกเซอร์นั่นเองค่ะ ฝั่งนี้จะเรียกว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กนะ เจ้ากรุงเดนมาร์กกับเจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยเป็นบอนโบราณนะคะ แล้วก็เอานำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยพร้อมๆกันเลยนะคะ ลักษณะใบเนี่ยสีกระดูกก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคะจะมาชี้ชัดให้ดูว่าตรงไหนที่ควรจะดูแล้ว เรารู้เลยว่าสองรายชื่อเนี้ยค่ะ มันคนละตัวกันเนาะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้ทุกคนสังเกตที่ ก้านใบก่อนเลยค่ะ ตัวก้านนะคะ ถ้าเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กจะมีก้านเป็นสีชมพูเข้มแบบนี้เลยนะ แต่ เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ ตัวสีก้านเขาจะเป็นสีก้านบัวออกโทนเข้มๆแบบนี้ ซึ่งต้นนี้ยังเล็กอยู่เขายังไม่โตนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาเขาโตกว่านี้ตัวสีก้านเขาก็จะเข้มขึ้นออกจะเป็นโทนน้ำตาลออกแดงๆนะคะ เวลาที่เขาโตขึ้นนะ อย่างแรกเลยก็คือดูที่ก้านนะคะ สีชมพูคือเดนมาร์ก ถ้าสีออกแบบนี้นะคะ น้ำตาลน้ำตาล เป็นแบบสีก้านบัวแบบนี้ก็คือ เจ้ากรุงไกเซอร์นั่นเองนะคะ จุดที่สองนะคะ เวลาที่ดูหน้าใบ ให้ดูตัวอย่างแรกเลย ใบเล็กๆแบบนี้ค่ะ ถ้าเราแยกไม่ออกให้ดูตัว เม็ดค่ะ ถ้าเม็ดละเอียดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็คือเดนมาร์กนะคะ ส่วนเจ้ากรุงไกเซอร์ส่วนมากเม็ดเขาจะใหญ่แบบนี้ค่ะ ส่วนที่สามนะคะก็คือรูปทรงใบนั่นเองค่ะ ส่วนมากนะคะเดนมาร์กเนี่ยจะมีรูปทรงใบที่ค่อนข้างกว้างกว่าเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยรูปร่างใบเขาจะมีลักษณะเรียวยาวค่ะ สามจุดที่ให้ไปหวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียในการที่จะไปแยกเจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ